สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่น Winning Eleven Pro Evolution Soccer 2007 ต่อนะครับ ซึ่ง เราควบคุมผู้เล่นในระบบ fix นะครับ ก็คือควบคุมผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับ ซึ่งเราแข่งขันอยู่ในโหมดซีรีส์ A ซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้คือผลบอลอิตาเลียนครับ รอบแรกเลก 2 นะครับ เรามีปาม่านะครับ มี คิโวเข้ารอบนะครับ เมสซิน่า แอคโคลี่ แล้วก็คาตาเนียครับ นัดที่ 6 นี้ครับ เราจะไปเยือนกายาลี่ครับ โรม่าเจอริเวโนนะครับ มิลานเจอฟิออเรนติน่านะครับ อันดับตารางคะแนน ตอนนี้นะครับ มิลาน 15 แต้ม ซามโดเรีย 15 นะครับ อินเตอร์ 13 ครับ โรม่า 12 ครับ ฟีออ 10 ลาซิโอ 10 โตริโน่ 9 นะครับ นัดที่แล้วครับประตูเรา ทำเสียไป 2 ลูกนะครับ จากที่จะชนะก็ต้องไล่ตีเสมอนะครับ เกือบไปครับ ดาวซันโว เคโป 6 ประตูนะครับ มาแล้วครับ เจราดิโน่ 5 ประตูนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดตัวผู้เล่นก่อนนะครับ ประตูสำรองนัดที่แล้วทำเราเสียไป 2 ลูกนะครับ โอ้โห เคโปเนี่ย ไม่ลงไม่ได้ <laughs> เพราะเราต้องเล่น โอ้โหสลาตันไม่ไหว เอาอาเดโน่ครับ สามตูเป็นเตาโด นะครับ หลุยฟิโก้ โอ้หลุยฟิโก้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ ไม่ไหวเลยนัดที่แล้วเป็น กอตโซ่ โซ่ว่าไงครับ กอตโซ่ยังได้อยู่ เป็นเนตติ โอ้โห ทั้ง แล้วมาเตเลสซี่ล่ะครับ มาเตเลสซี่ต้องเอามาเตเลสซี่ลงครับ มาเตเลสซี่คู่กับคอนโดบ้าไปครับ โอ้โหกองกลางวิเอล่าต้องเอาวิเอล่าลงเหรอครับ วิเอล่า เดี๋ยวเราไปจัดตัวสำรองก่อนนะครับ สำรอง แม็กเวลโอ ซ้าย เอาโซลารี่ครับ ฟิโก้นี่ไม่ได้ติดสำรองครับ เราต้องบุกครับ เดอะเกาไม่ได้เอาไป โไม่ได้เอาไปสำรองสลาตันเลโคบ้าคูด แม็กเวลแม็กซี่กอนซาเลสไมคอน กับโคโค่นี่ โคโค่น่าจะได้ซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาดีกว่า นี่ชุดสำรองเรานะครับ กายาลี่จะมาในแผน 3-4-3-3 นะครับ กายาลี่นะครับเดี๋ยวเราไปเซตตัว กัปตันทีมเป็นเซเนติครับ ฟรีคิก เรียกไกลเป็น ชูดเป็น ข้างเตะมุมข้างขวาเป็นเท้าซ้ายเคโปเป็นลูกโทษอยู่ครับ เดี๋ยว เวล่ายืนอยู่ขวาคอมพิโซยืนอยู่ซ้ายครับชุดนี้แล้วครับ เราน่าจะใช้ชุดนี้แล้วครับ กายาลี่ครับจะอยู่ในชุด แดง กรมท่าครับแดงสำหรับกรมท่า ส่วนอินเตอร์ทีมเยือนจะอยู่ในชุดขาวนะครับ เดี๋ยวเราไป เซตตัวอีกทีครับว่าเราจะเอาชุดนี้ลงจริงใช่ไหมครับเนี่ย นัดที่แล้วไล่ตีเสมอครับ นัดนี้ต้องชนะให้ได้ครับเพื่อไล่ตามมิลานเข้าไปครับ เริ่มเคลียร์ครับแอคโคลี่บุกจากซ้ายไปขวาระบบผู้เล่นมีปัญหาทำไมเซฟไม่ทำงานครับ โอ้โห ปกติเราก็เซฟไปแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอครับ แอคโค ลี่จะบุก
The ball goes up as we kick off.
จากซ้ายไปขวาครับ
A great game expected here and plenty of goals, we hope.
กายาลี่ครับกายาลี่
Well, there is a lot of talent in both teams, and this has the makings of a classic encounter.
ว่าไง ครับกอ งหลังเรา
Continues his run down the left.
ตัดได้ไหม ครับโอ้โห
A good cross might give the first goal. He's cut the ball back to the edge of the area.
ว่าไงครับตัดได้ไหมครับโอ้โห
Will he put it away?
ประตูรับ
Great save.
ได้ครับ
He did well there. His right foot shot was well struck, but it wasn't good enough to beat the keeper. And Crespo. Crespo!
โอ้โห ไม่ตรงกรอบ
Not a bad effort, but it wasn't on target.
ครับยิง เลยครับลูกนี้ ไม่ ตรงกรอบ
I think they really caught the defence on the hop there.
ครับ
There really was some sloppy man marking.
โอ้โห กองหลังเราช่วยกันไล่นะครับโอ้โหคอมมิโซ เสียบอลไปครับ
Wins possession to stop the attack.
ได้อยู่ครับ เก็บโปะ ไม่ได้ครับ เก็บไม่ได้ครับ โอ้โห ของกลางเราตัดบอลขาดกันเกินอยู่ครับโอ้โหวิเอล่าว่าไงครับ
And Crespo.
ไปครับ เนติไปครับโอ้โหเล่นเบิ้ลกันครับไปแล้วโยนไหมครับ
Here's Crespo. They're in possession down the right flank.
โยนไหมครับโยนไหม
There it is.
โอ้โหอาเด โน่หมกกดไม่ลงครับนึกว่าจะถึงเคปโป
Got the shot in, but it's gone over. 15 minutes into the first half.
โอ้โหวิเอล่าเก็บไม่ได้อีก
Neatly done. Really dealt with that threat.
โซลารี่ว่าไงครับโซลา รี่
Looking around for support.
โอ้โหไม่ได้ครับโซลารี่ไม่ได้ ครับ
Stopped the attack well.
ตัดโอ้โหได้ไหมครับไม่เอาได้ขยูครับ เคปโปเก็บไม่ได้ครับ
Good clearing header.
อินเตอร์ยังได้ทุ่มอยู่ครับ อินเตอร์ยังได้ทุ่มอยู่ เคปโปไปรอแล้ว ครับ
Taps the ball neatly.
โอ้โหไม่ส่งแต่แรก
In the box.
ไม่ได้ยิงอีกไม่ได้อะไร เลย
The attack dead there.
เกือบไปเล่นประตูเขาแล้ว
Arrives in the box. Oh, great defending there.
ของกลางเรา ไปค่อยๆคืนก่อนครับเคปโปส่งให้ครับ
Javier Zanetti. Down the right flank. Real chance here.
ไปแล้ว โอ้โห ไม่ถึงเคปโปครับ
They've done everything possible to keep the ball out of the box.
มาหลุดอีกครับกองกลาง ช่วยกันไปลง
Looking for support now.
ไล่หน่อยครับช่วยกันไล่หน่อยครับ
Will he put it away?
อยู่มือประตูเราครับ ไม่ได้ครับ
Here's Crespo.
ไปครับส่งไปเดยันครับ
Dejan Stankovic.
โอ้โหเดยันเล่นอย่างนี้
30 minutes into the first half.
ไปครับ โอ้โหโอ้โหเล่นยากซะแล้วคอมปิโซ
The ball's out. Goal kick.
โอ้โห
Here's Adriano.
เอาปีกเรายังไม่ขึ้นมาอีกไปครับเดยัน
Cordoba.
อ้าวโคโดบ้าเล่นอย่างนี้โอ้โห
They give away possession.
Here's Crespo.
ไปครับเดยัน
Dejan Stankovic.
ไปแล้วครับเดยันโยนไหมครับ
Chance to cross.
โยนไหมครับ เคโปเรียบร้อย
Crespo.
ครับเคโปมงไปแล้ว
Oh, it's gone in. They've broken the deadlock.
1-0 ครับเคโปกลับมาแล้วครับ
10 minutes from the end of the first half.
นึกว่าเดโนจะแย่งมงก่อนนะครับ
That's a splendid header.
โยนมาทับตำแหน่งกับอาเยโน่ครับ
It's a disappointing turnout, but you wouldn't know it
ลูกนี้ครับ เดยันโยน มาครับ
with the noise they're making today.
ทับตำแหน่งกับอาเดโน่ครับ พอดีเคปโปอยู่ข้างหน้าอาเดโน่ครับมงเข้าไป ครับ
Decent cross for the goal, Trevor.
Yes, but I think you've got to look at the marking, Peter. It was absolutely diabolical.
อินเตอร์ขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับ เตอร์ขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับเราต้องการประตูครับเพื่อจะไล่ตามมิลานครับ
Play resumes with just a one goal separating these teams.
ตัดไม่ได้ครับ
Poor pass picked off there. Vieira. Cambiasso.
ว่าไงครับเปียโซ
Grosso.
โอ้โห
And Adriano.
ไม่ตรงกรอบครับ อาเดโนยิงอย่าง
The goalkeeper had his eye on that and saw it was wide of the right post.
นี้
I think the line of defence was really exposed there. They've got to watch their man better in those situations.
โอ้โห
He's well beaten to the ball there.
ไปมงให้ เขาครับ ช่วยกันหน่อยครับกองหลังเล่าช่วยกันหน่อย ลงไปช่วยกันหน่อย ครับ
Has sight of goal here.
โอ้ประตูโอ้ โหเคลียร์ไม่ได้ครับ
It's gone out, but it came off the defender.
โปต้องลงไปช่วยครับต้องลงไปช่วยกันลูกมง
They'll battle for this in the middle. And he has a go from there.
ปล่อยออก อ้าวไม่ออกปล่อยเอาไป
They've won another corner.
ทำ เสียเตะมุมอีกโอ้โห
It's into the middle.
กองหลังแล้วเคลียร์ไหม
It's for goal!
โอ้โหเก็บโป
Holds on to the ball.
ไปแล้วครับอาเดโน่โอ้โหนึกว่าอาเดโน่จะ แหวกได้
On the ball here. Neatly done. Really dealt with that threat.
โอ้โหไม่ส่ง ไปครับ
Well worked to win possession. Here's Crespo.
ไปครับอาเดโน่โอ้โหเอาเป็น เวียร่า
And he's got on the end of it. Solari.
รอแล้วรอโอ้โหรอมงแล้วรอมงแล้วครับ
Decent delivery here. Might set up another goal-scoring opportunity.
จะโยนไปทางไหนพวก โอ้โหพวกคืนหลังโซลารี่
Materazzi. Down the middle.
โอ้โหอ้าวยิง เลย
Didn't give the ball away and still they advance.
โอ้โห ไม่ยิง ง้างรอไปซะ
The whistle goes for half-time and the players head off to the dressing rooms, with the managers no doubt having plenty to say during the Break.
จบครึ่งแรก ครับอินเตอร์ นำอยู่ 1-0 ครับ
Well, the goal came eventually in that half, Trevor. Did they deserve to concede one?
Well, I think the strong attacking play certainly merited the goal, but I think the game itself is very much open as it stands, Peter.
A single goal divides the two teams at the moment then,
ลูกนี้ครับเคโปยิงเลยครับ
as we eagerly await the second half, it's 1-0.
ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ครับกายาลี่บุกขึ้นมาบ้างครับ ประตูรับไว้ได้ครับ ลูกนี้ครับ เดยันโยนมาครับเคโปมงก่อนครับ ยืนอยู่หน้าอาเดโนพอดีครับ ลูกนี้ครับนึกว่าอาเดโนยิงออกครับโอ้โห ลูกนี้ครับกายาลี่มาอีก ทำเสียเตะมุมสักเปล่าๆครับลูกนี้ครับกายาลี่ครับ ออกครับมา ครึ่งแรกนี้นะครับ กายาลี่ครองบอล 45% ยิงไป 5 ไม่เข้ากรอบเลยนะครับอินเตอร์ครองบอล 55% ยิง 1 ยิง 4 เข้ากรอบ1เป็น 1 ประตูนะครับมิลานนำอยู่ 2-0 แล้วครับ โรม่านำอยู่ 2-1 โอ้โหมิลานแรงฉุดไม่อยู่ครับ นี่ถ้ามีจูเวนตัสด้วยนะครับจะตัดแต้มดีนะครับเดี๋ยวคงต้องหาแผ่นปี 2008 มาเล่นนะครับเพราะมีจูเวนตัสแล้ว แผ่นนี้ไม่มีจูเวนตัสครับมิลานก็เลยนำอย่างเดียวครับ ถ้ามีจูเวนตัสก็จะสนุกมากกว่านี้อีกครับจูเวนตัสก็ตัวดังๆเยอะครับต้องไปหาแผ่น 2008 มาเล่นครับ แผ่น 2008 มีแต่เป็นเครื่องเพย์ครับเครื่องคอมหายไปครับไม่รู้ใครยืมไปไหน เราไปเริ่มครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังนี้อินเตอร์จะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเขี่ยแล้ว ครับอาเดโน
Second half kicks off.
ส่ง ไปที่วิเอล่าครับ
Everyone hoping here for an enjoyable 45 minutes.
วิเอล่าโยน เคป โปได้อยู่เค
They've switched sides for the second half.
ปโปส่งไป ปีกซ้ายครับ
Grosso.
กอตโซ่ว่าไงครับ คอมพิโซ
And Cambiasso.
โอ้โหคอมพิโซเล่นอย่างนี้อีกแล้วครับกองหลังเรา
Away possession.
โอ้โห
Oh, look at that. It's a great run.
ว่าไงครับ คอนโดบ้าไล่ทันไหมคอนโดบ้า
A strike!
ประตูโอ้โหไม่
That sails wide of the left post.
ตรงกรอบประตูโวยเลย ครับ
Not a bad effort, though.
เตาโดโวยเลย
The goal would have given them the confidence boost they so desperately needed, Trevor.
กองหลังเล่น อย่างนี้ครับแหม
You're right, Peter. They have to keep making the chances up front if they're to get that equaliser.
ยัง นำอยู่แค่ลูกเดียวนะครับ
And Vieira
ยังนำอยู่ลูกเดียวโอ้โหเคปโปโดน
does well to keep the ball.
ต้องส่งได้อยู่
Here's Grosso.
กอตโซ่อ้าวกอตโซ่ไม่ลาก ไปโยนอีก
He's looking for support.
เอาแล้วครับโยนไหมครับกอตโซ่
And Cambiasso gets it. Crespo!
โอ้ โหประตูรับอยู่มือเลยแหม
Into the safe hands of the keeper.
โอ้โหไม่ได้ครับของหลังเราเก็บบอลได้ไหม
Dinks it over the defence. Grosso.
โอ้โห
That was an obvious foul.
ฮะเราเสียฟาวล์โอ้โห ตัดได้วิล่าเอ้า วิล่าตัดไม่ได้ครับ
Looking for support now.
เคปโปได้อยู่ครับเคปโปได้อยู่ครับ
Too obvious.
ค่อยๆลำเลียงขึ้นไปครับ โอ้โห
Here's Dejan Stankovic. We're into the last 30 minutes of the game.
เคปโปขอบอลแล้วโอ้โหไม่ไปอีก โอ้เคปโปก็ส่งช้าไปหน่อยครับ
Worked really hard to get the ball back then.
โทษทีเลย ได้อยู่ได้อยู่
Ball given away. Javier Zanetti.
โอ้โหไม่ส่งเซเนติ
Worked really hard to get the ball back then.
เคปโป วิ่งทำทางไปแล้ว
On the ball here. No way through. Nice work to keep possession too. Pushing further forward.
โอ้โหจะยิงไกลเลยครับไม่ได้ครับเคปโป ของหลังเราลงไปช่วยกันหน่อยครับ
Diego Lopez.
โอ้ว่าไงครับ
Got his foot in.
โอ้โห ไม่ทุกลง
Got caught on the ball there. Well found there.
เคปโปต้องมาช่วยเคลียร์ครับ
Decent cross there. Solid defence in the box.
ว่าไงครับอาเดโนโอ้โหเคปโปไม่รู้กันครับ โอ้โหเคปโปฉกไม่ได้ครับ เคปโปส่งไปแล้วครับอาเดโนโอ้โหอาเดโน
They give away possession.
ไปไม่ได้
Ball given away there. Almost 75 minutes have gone.
โอ้โหเคปโป ถึงหลังนี้เก็บบอลไม่ได้เลยครับ
Chance for an equaliser if he can cross it in well.
อ้าวเราได้ทุ่มครับคอยถ่ายบอลไปครับ อ้าวเล่นอย่างนี้
Plays it back to the keeper.
โอ้โห
Vieira.
ไปครับค่อยๆส่งลำเลียงไปครับ
And Dejan Stankovic.
โอ้โห วิเอ ล่าทำเสียอยู่เรื่อยเลยครับเป็นอะไรครับนี่
Give away possession.
No, it's been snuffed out. Dealt with the threat expertly.
เอาไม่ส่งแล้วครับโอ้โห
Here's Adriano
ไป แล้วครับ
and Dejan Stankovic.
เคโปขอบอลด้วย ขอบอลปาดมาเลยครับ
And surely he must score.
โอ้โห ส่งชาติไหนวะเนี่ย
They can swing it in from the left wing. And the defence
โอ้โหไม่ถึงครับ
clear their lines.
ช่วยกันลงหน่อยครับ ของหลังเราลงกันทันไหมครับ
An obvious foul there, free kick.
ครึ่งหลังนี้เก็บบอลไม่ได้เลยครับ
They look unbeatable. Impressive defending.
อ้าว โอ้โหกองหลังมัวแต่เล่นไม่ส่งครับ
Gets the ball, slap defending. Now here's a chance.
โอ้โหนึกว่าโดนแล้ว เก็บโปขึ้นไม่ได้ครับ เอ้าโอ้โหหลุดว้าว
Can surely put it away.
โอ้โห เอ้าอาดิโดเล่นอย่าง นี้
There'll be one extra minute. Del Grosso.
โอ้โห กองหลังเรา
No, not this one. Up goes the wall and the match is over.
จบ game ครับ อินเตอร์ชนะไป 1-0 ครึ่งหลังครองบอลไม่ได้ เลยครับ
A brilliant win. The players are ecstatic here, and so, of course, are the fans.
ครึ่งหลังเก็บบอลไม่ได้ เลยครับ
It really was a magnificent performance today. What for you was the decisive factor, Trevor?
Well, I think their determination.
เก็บโปยิงลูกนี้ครับ
They knew what they wanted.
So it's now time for us to leave tonight's coverage.
ถาก ออกไปหน่อยเดียวครับ
My thanks go to Trevor.
Thanks, Peter.
ลูกนี้
What a game it was.
กายาลี่มาบ้างครับ
And it's just time for me to say goodbye, and we'll see you at the next game.
ประตูเรามือหนึ่งยังเหนียวอยู่ครับลูกนี้ครับ เคปโปยืนอยู่หน้าอาเดโน่ครับสะบัดมงเข้าไปครับ 1-0 ครับ ลูกนี้ครับอาเดโน่ ยิงออกไปครับ กายาลี่บุกมาบ้างครับลูกนี้ครับ ประตูโวยเลยครับ ลูกนี้ครับเคโปยิง ประตูหนึบเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูนะครับครึ่งหลังนี้กายาลี่ครองบอล 47% นะรวมเลยนะครับ ยิงไป 6 ไม่เข้ากรอบเลยนะครับ อินเตอร์ครองบอล 53 รวมเลยนะครับยิงไป 5 เข้ากรอบ 2 เป็น 1 ประตูนะครับ เดยันได้ 7 เลยนะครับ เรตติน่าชนะไป 2-0 มิลานชนะ 4-0 ครับ เซียน่าชนะ 4-0 นะครับซัมโดเรียชนะ 1-0 โรม่าชนะ 3-2 นะครับเดี๋ยวเราไปดู เคโปยิงนาทีที่ 34 นะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์รวมเลยนะครับกายาลี่ครองบอล 47% อินเตอร์ครองบอล 53% นะครับ 0 ถึงนาทีที่ 15 นะครับ กายาลี่ครองบอล 57% อินเตอร์ครองบอล 43% นะครับ นาทีที่ 15 ถึงนาทีที่ 30 กายาลี่ครองบอล 41% อินเตอร์ครองบอล 59% นาทีที่ 30 ถึงนาทีที่ 45 นะครับ กายาลี่ครองบอล 40% อินเตอร์ครองบอล 60% นะครับเริ่มครึ่งหลังนาทีที่ 45 ถึงนาทีที่ 60 กายาลี่ครองบอล 42% อินเตอร์ครองบอล 58% นาทีที่ 60 ถึงนาทีที่ 70 นะครับกายาลี่ครองบอล 61% โอ้โห อินเตอร์ครองบอล 39 นี่นะครับและครึ่งหลังไม่ครองบอลไม่ได้นี่นะครับ นาทีที่ 75 ถึงนาทีที่ 90 กายาลี่ครองบอล 42% อินเตอร์ครองบอล 58% นะครับ นาทีศูนย์ก่อนนะครับ0 นี่เป็น กายาลี่ยิงก่อนครับ เคโปยิงออกเหมือนกันครับ นี่กาเดโน่ครับ นาทีที่ 15 บ้างครับนาทีที่ 15 ก็เป็นกายาลี่ครับ นาทีที่ 30 ครับ เคโปมงเข้าไปครับอาเดโน่ยิงออก กายาลี่ก็มีเหมือนกันครับ เตะมุมมาแล้วยิงครับประตู นาทีที่ 45 ครับ เคโปก็ยิงไม่เข้าครับ อันนี้โคโค่ของ กายาลี่ครับนาทีที่ 60 ไม่มีครับ <coughs> กายาลี่เปลี่ยน 3 ตัวเลยครับ อันนี้เป็นสถิติเจ้าบ้านนะครับ แอเรียผู้เล่นนะครับกายาลี่ บุกก็มีในกรอบเขตโทษนะครับเป็นสีเขียวกับเป็นฝั่งซ้ายหน้ากรอบเขตโทษนะครับป้องกันนี่ก็ทั่วๆไปครับกลางๆ ทุ่ม1ฟรีคิก2ไม่มีสกอร์เลยนะครับ เตะมุม2ครั้งครับได้ฝั่งขวา1ครั้งฝั่งซ้าย1ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งอินเตอร์บ้างนะครับแอเรียผู้เล่นที่เป็นสีเขียวๆนะครับ บุกนะครับบุกทั้งปีกขวาจะเยอะกว่านะครับตรงกลางหน่อยนึงปีกซ้ายหน่อยนึงนะครับป้องกันก็กลางๆสนามนะครับกับหน้ากรอบเขตโทษนะครับ ทุ่ม2เตะมุมไม่มีนะครับยิงไป1ครับได้แอสซิสต์1นะครับเป็น1ประตูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลก่อนนะครับ คู่แรกนะครับอูดิเนเซ่แพ้แอคโคลี่ไป 1-0 นะครับคีเอโวเวโรนาชนะคาตาเนีย 2-1 โตริโนเสมอปาเลโม 1-1 ปาม่าเสมอเมสซิน่า 1-1 นะครับเอมโปลีแพ้ เลสจีน่าไป 2-0 นะครับฟีออไม่น่าแพ้นะครับฟีออแพ้โรมา มิลานเอซีมิลานไป 0-4 ครับโอ้โหแอตแลนตาแพ้เซียนาไป 0-4 เหมือนกันครับลาริโอแพ้ซามโดเรียไป 0-1 ครับ โรม่าชนะริเวโนไป 3-2 ครับ กายาลี่แพ้อินเตอร์ไป 0-1 ครับ อันดับตารางคะแนนนะครับ มิลาน 18 แต้มตามด้วยซามโดเรีย 18 แต้มนะครับอินเตอร์ 16 โรม่า 15 ครับโตริโน่ 10 ฟีออ 10 นะครับ โรม่า 10 เรจิน่า 10 แต้ม ปาม่า 9 เมสซิน่า 9 ปาเลโม 8 คิโว 7 เซน่า 6 อูดิเนเซ่ 4 ริเวโน่ 4 แอตแลนตา 4 กายาลี่ 4 แอคโคลี่ 4 นะครับ คาตาเนีย 2 แต้ม เอมโปลี 1 แต้มนะครับ อันดับดาวซันโวก็เคปโป 7 ประตูครับ เจราดิโน่ 7 โอ้โห ตามด้วยโรม่าตอตติ 6 แล้วก็ปิโลมิลานมาแล้วครับ 5เดี๋ยวนัดหน้าเราเป็นนัดที่ 7 เราจะเจอกับลาซิโอครับ อินเตอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอครับ อินซีฟ้าขาว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ นัดนี้ก็ขอจบการแข่งขันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์เอซีซั่น2นัดที่ 7 นะครับสวัสดีครับ